มาครับคาับสวัสีชาวเลกแล้วครับนี่แบบออยแบบใหม่นะจ๊ะจะได้โฮสเราลืมเซตทีมนะเดี๋ยวนี้แรนดอมคู่ได้คุณบาบิลอน69นะบาบิลอน69ไปแล้วบาบิลอน69จับมือไม่เป็นปิดที่โฮสอ่ะโอ้ เล่นยังไงไม่เซต็ีทีนะนะครับแสด้เขาพยายามจับมือทีมเขาอยู่นะทีมผมไปเสร็จแล้วนี่คอยใหม่นะยังไม่เคยเล่นนะหรื้ว่าเป็นยังไงฮะแต่ยูนิตวิ่งเร็วนะนี่จะมีฟอร์เทร์เปล่า ควาจะเป็นฟอรเทเหมือนนั้นน่ะนะฟอร์เทดตัวถึกอะแต่ยูนิตได้เยอะยโอเคครับมีฟอรเทอ่ะพันถึกเพืเอายูนิตคนเก็บยศนะแต่สามบางแรงกว่าแน่นอน Unit firepower upgraded. Up report my pipeline. Ready. Construction complete. Ready, building. Confirmed. New construction options. Unit lost. Unit ready. New construction options. Building. Alright, let's get going. Ready. Bolit inside. New construction options. Construction complete. Unit ready. New construction options. Unit ready. I here. I have 3 new here construction options. Building. Ready. In the I to construction complete. Yes. Yeah, building. The in the new construction options. Construction complete. Oh, i New construction it options. Ready. Construction there, complete. So oh, New construction options. Warning. UPR missile launcher. Unit ready. New construction options. Building. New construction options. Building. Construction complete. เฮ้ยยุบไปนิดเดียวอะไรอะไรเป็นรถสวยอีกแล้วจังปะเอาโอ้คือเสือบอลลี่เราไม่อยู่ทำไมตรงนี้วะ แตกระจายแล้วนะเหลือคนเดียวต้องเล่นรอบครอบนะตอนนี้มีแต่สีเหลืองข้างบนนะที่อยู่เป็นแคสกูเลยที่เหลือโดดเดียวหมดแล้วโอ้โหกมันยึดยึดหน่าด

ไม่สมบูรณ์เสียไปหวังว่าจะได้เห็นอะไรแรงๆนอะ่ะหมอก็เกิดเยอะดีนะหมาะกับการเก็บเยอะมากครับ อ้โหได้เลยได้เลยเออได้เลยข้อดีที่มีฐานแม่เยอะอะ

อันนี้เราพยายามหาสามยอดดูเราเสร็จสามยอดอเราเสร็จสามยอด

Unit ready. Building. New construction options. Preparing for battle. I am a pet. Unit ready. New board. construction hey. options. Unit ready. New construction option. Right Building. Construction New construction options. Preparing for the Unit ready. New construction come options. What room is the trip? เฮฮะเดี๋ยวได้เวลาไปเก็บนูเครย์นะจะเลงสีเหลืองข้างบนเลยนะครับเตมนี้ยเหลืองกับส้มอ่ะไปจ้า ปิซซูมมาทำไมจ้าปิซซูมาไปให้หมเร็จ้าไปให้หมดเล็จจ้าอะครับย่างเทือนนะนะครับนักบินนะเมื่อกี้นักบินนะบินมาใส่เราฮะบินนะมามามาเดี๋ยเวลาโดนพอเทสมา ไฟร้านแม่เลยนักบินติดตาละแม่เฮ้ยมันยึกยึดยักยัดว้าอเก็บนิวเคลียร์เก็บนิวเคลียร์เก็บนิวเคลียร์ไม่ได้นิวเคลียร์ด้วยเป็นไงละ่ะ Let's play, let's play. What is the mission? <coughs> Nuclear missile launched. <coughs> New construction options. Unit lost. Oh, oh. Open, oh. open. Oh. Unit fire power Nothing can can stop us. <coughs> Unit promoted. Yeah. Unit lost.

รวด,ดเร็วรวดเร็วดุดสายฟ้าโอ้โห <Unit. S 2> ไม่ทำเลย <construction> ไม่มีรถต็กเปรี้ยวได้เว้ยต <c oughs> ายบอยยิงฐานแม่เหลืองบอยก่อ <c oughs> นตายอ่ะก่อนตายขอยิงฐานแม่เหล้ว <c oughs> เรียกนะ <c oughs> น้ำแหกด้วยเนี่ยล่ะ,อะอเ,เอาโจมพูจา๋าไม่ทำอย่างนั้นล่ะลลไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลยนะทำแบบนี้ New construction options. Unit speed upgraded. Unit ready. New construction options. New construction options. Unit ready. I'm going ready. new construction options. I okay. unit ready. Mainly in Construction complete. Unit promoted. New construction options. I'm going. Unit firepower upgraded. Oh, building. Unit ready. Oh, okay. New construction options. New construction options. Unit ready. Construction complete. New construction options. Unit ready. New construction options. Wing, mà. Building. New construction. Yeah, i wing up your wing. Ready. กำลังบ no ุกเลยไหมวะจอดทำไมตรงนี้วะนี่ได้สามบ้างเลยเป็นไง เกือบไปหมดเอาไปแล้วเว้ยส้มไปแล้วเว้ยนักนิวเคลียร์ไปแล้วเว้ยชมพนูนักบินเด้อเมื่อกี้อยากเป็นนักบินใช่ไหมไม่ได้ฮะหมดเขาไม่ ัดทีมนะไม่ได้เซตทีมไว้ให้เพระบางคนก็เซตไม่เป็นนะนะไปี้ว oh. construction construction ไงลงโนักบินเป็นไงนักบิน Unit ready. New construction options. Okay, so this... Ah, I'm Lil Options. Unit ready. You're now. Take it in close. Unit ready. New construction, ah. construction options. New construction options. Unit ready. Unit speed. Epilang. Unit armor upgraded. ม่วงนิ่งๆแลวเว้ยม่วงแมบนี้ผมว่ายูนิตอื่นแทบจะไม่มีผลเลยนะยูนิตมันคอเทสมันโค้งเกินหน่อยะ ได้เวลาป,วลวปันัวรและควนปั่นมามาจ้ามาไปถึกยิงโคตรเร็วโคตรโกะเออไอเหลืองไอเหลืองจะไม่เจม๊่มะ New construction, yeah, I mean unit, new construction options. repairing it will soon unit promoted building yeah maybe looks some new construction options preparing for battle ah, get take it battle here take it เฮียโคตรเถื่อนมันเป็นยูนิตที่ควรตีนมากๆอะนะผมว่ายิงก็แตกยากอยู่แล้วนะดันมาใส่ของแรงได้เยอะในเล็บบอล เลสกอนหรือจะบอกว่าเลสวินเฮียลอกเก็ตเดียทะลมเมืองเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอ้เหลือไอ้ม่วงเอาแล้ว ยิงไปเดอจยามันสร้างใหม่ได้ฐานแม่ไม่เยอะไม่ได้แค่นั้นแหละสร้างแป๊บเดียวสายแม่งละวนะวัดกันไหนได้วัดกันไหนใช่ hay như là new construction options. new construction options. new construction options. đang muốn sang bột lên tô โอ้ความถึกเป็นไงเกลียวฟาวน,ะนี่เกลียวฟาวไหมนี่เกลียวฟาวเกลียวฟาวไม่ให้ขึ้นรถไม่ให้ขึ้นรถหายไปซะไอ้เหลืองไอ้เหลืองอยากลองของมานะโอ้ไม่ใจหเอยแป๊ดขอ,มอไมนะ่ก็ไมเนี่ย โอ้เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินมาโอ้ไม่แตกง่ายๆหรอกเว้ยโอ้ดีเสียงดูดีด้วยอะไรวะดีดีสิมื่กี้นายอยู่สองคนไงยังไม่ดีได้ไงล่ะเนี่ยมาซ่อมตรงนี้ด้วย สัมผัช่อ,ช<า>อะไรนีการมันลอ,อยไหมอไหอเอมาวะอะไรวะใครจะไม่จับมือกันแล้วว่าอย่าไม่จับนู่นว่า New construction options. Unit ready. New construction options. Building. New construction. See, shopper, Checking in. Unit ready. New construction options. Building. New construction options. Unit ready. Unit lost. Construction complete. Unit ready. Unit lost. New construction. นี่ควรปันปันควรที่นักตายแล้วเป็นเห,หลืงองจีด้วยครับนีามารยาทดีโอ้เขาอมียูรยินะทุกคนนี่ยูริมาไม่ถึงยูรรอเอาพี่มุมไปแดก มาああอย anyway no, ู่รึย like ังมาเจอพี่มุมใบนะเอายอมไปแล้ววะเหลือนี่ละเหลือป้อมสรยอ่ะนอะเดี๋ยวแต่เกมมันนิดนิดนิดไปหน่อยนะแต่นี่มันเป็นแมปใหม่นะนึสองสองสองส